สนูนไม่แน่นอีส์มิสไวรัสบุญเถื่อทุเดวีคำทูเม็กอ่างซิมเพิลดิสคอเบชัลพอกช็อตเด็กเอเวอรีวันแคนดูบีฟอร์วีเก็บทูแมคกิ้งมิ้นท์พอกเบชัลเฟิร์สเลฟโน้ดเดอร์อินคาร์เดียนแอนด์อินคาร์เดียน of this menu first one mince pork two beef ชีส링ซอส9เวชชาบอลล์ออยล์10น้ำตั้งต้นด้วยผัดยิ่งกระหริกและชีสริดทุกเกตสกูปเข้าไปในถ้วย The, we add little oil into the pan coating okay. When the oil hot, add c h ช chili, and, and กร r หรี f o l l o w by mint, cork, and the p-pair, e season i n g f i n a l l y do not forget. To add special leaf <coughs> <coughs> Gracias. สกู๊ปสกู๊ปกินฟูอาโบกินอีสคอมพิวส์แอนด์ลีดี้ทูอี OK，嗯，拜拜。